ที่พระอาจารย์ได้พูดมาเนี่ยจะคล้ายๆกับแนวทางสันติวิธีด้วยไหมคะอาจารย์ที่จะเข้ามาเยียวยาสังคมได้ในห้วงเวลานี้ค่ะ
อ๋อแน่นอนครับพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาจากประเทศอินเดียนะฮะ เป็นศาสนาแห่งสันตินะฮะเป็นศาสนาแห่งอหิงสา นะครับ ผมคิดว่า พุทธศาสนานั้น ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เคารพนับถือแล้วก็มาช้านานแล้วนะฮะ จะสามารถลด ดีกรีของอุณหภูมิความร้อนแรงความโกรธเกลียดความเครียดแค้นความอาฆาตพยาบาทเนี่ยให้ให้ลดน้อยลงไป นะครับ แต่ หลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างที่ผมกล่าวไปนะฮะก็คือตัวธรรมะนั้นคือความถูกต้องความชอบธรรมความยุติธรรมนะฮะ แล้วก็เรื่องของสังคมนั้นเป็นเรื่องของ การกระจายความยุติธรรมให้ทั่วถึงนะฮะ
ค่ะ
ตราบใดที่เราพูดถึงสันติภาพแต่ไม่มีการกระทำที่เป็นการกระจาย ความยุติธรรมให้ทั่วถึงสันติภาพนั้นก็เป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะฮะสันติภาพที่ถาวรนั้นจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการกระจายทรัพยากรนะฮะหรือว่าความยุติธรรมนั้นให้ทั่วถึงนะฮะ
ค่ะ
พอดีผมมีอักษรจีนคำหนึ่งนะฮะ คือ คำว่าเหอผิงนะ
ค่ะ
เหอผิงในภาษาจีนนั้น แปลว่าสันติภาพนะฮะ ทีนี้สังเกตดูนะครับคำว่าเหอนะฮะ คำว่าเหอนั้นประกอบไปด้วยอักษรจีนสองคำคำที่หนึ่งนั้นนะฮะ คือคำว่าข้าวคำที่สองคือคำว่าปากนะฮะคือตรงนี้ครับอันนี้คือข้าวนะฮะอันนี้คือปากนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคำว่าผิงนั้นเหมือนตาช่างก็คือความยุติธรรมนะฮะ แม้รากศัพท์ของคำว่าเหอผิงในภาษาจีนนั้นนะฮะก็คือเอาข้าวใส่ปากคนทุกคนอย่างยุติธรรมแล้วนะสันติภาพจะเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็น รากเหง้านะฮะของสิ่งที่เรียกว่าสันติภาพคำว่าสันติภาพนั้นมันเชื่อมโยงกับสังคมนะฮะสันติภาพไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าความยุติธรรมหรือว่าการกระจายรายได้นั้นยังเหลื่อมล้ำกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
พูดถึงเรื่องของความชอบธรรมความยุติธรรมคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของเหตุจลาจลที่เกิดขึ้นก็ต้องมีการพยายามนำตัวคนที่ทำผิดเนี่ยมาลงโทษจะไปได้กับหลักการอภัยวิถีหรือว่าพยายามที่จะ ลดละเลิกความจงเกลียดจงชังไหมคะท่าน
อภัยทานเนี่ย คำว่าให้ความไม่กลัวอภัยะแปลว่าไม่พยะแปลว่ากลัวให้ความไม่กลัว ตอนเนี้ยต่างฝ่ายต่างกลัว พระพุทธเจ้าตรัสว่าความกลัวทำให้คนเสื่อม ฉะนั้น ตอนนี้ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามหวาดเกรงหวาดระแวง ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเราเป็นพี่ ทำยังไงจึงจะทำให้ลูกของเราไม่กลัวเรา เห็นหน้าแล้วอยากจะเข้าไปคุยเห็นหน้าอยากจะเข้าไปนั่งใกล้ ตรงนี้สำคัญเบื้องต้นคืออาตมาคิดว่าต้องถามเขาแหละว่า อะไรที่ลูกยังกลัวอยู่ลูกกลัวอะไรลูกอยากจะบอกแม่เรื่องอะไรบ้างบอกแม่ได้ไหมลูก คือเรามองลูกเราออกอะปกติลูกเราไม่ค่อยมีอาการแบบนี้วันนี้เขามีอาการแบบนี้ต้องถามเขาอะว่าเขากลัวอะไร
ค่ะ
พอเขาบอกว่าเรียบร้อยแล้วหน้าที่ต่อไปคือหยิบยื่น อะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นอยู่ใกล้เราแล้วสบายใจมากขึ้นเช่นถ้าเขาต้องการความยุติธรรม ความยุติธรรมแบบไหนที่ลูกต้องการล่ะลูกบอกพ่อซิแล้วพ่อจะมอบให้กับลูก
ค่ะ
ก็ต้องมาถามต่อไป
ก็คือรัฐต้องทำบทบาทเป็นพ่อเป็นแม่และถามลูกก็คือประชาชนว่าต้องการสิ่งไหน
เจริญพร ถูกต้องต้องถามประชาชนทุกคนคือลูกของเรา จะผิดจะถูกก็ลูกของเรา
ค่ะ
ถามลูกของเราไม่รู้ล่ะคำว่ายุติธรรมจะดีฟายแบบไหนก็ตามจะต้องถาม
ค่ะ แล้วในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมล่ะคะอาจารย์มองว่าหลักของศาสนาเนี่ยจะนำเข้ามาใช้ในการดำเนินการกระบวนการยุติธรรมได้ยังไงคะ
ก็กลับมาตรงหลัก คำว่าธรรมะนะฮะซึ่งแปลว่าความถูกต้องความชอบธรรมความยุติธรรมนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเราจะเอาหลักธรรมซึ่งเป็น ในความหมายที่ว่ายุติธรรมมาใช้ให้เกิดผลจริงๆเพื่อสันติภาพของประเทศนะฮะ ผมว่า รัฐบาลนะฮะไม่ควรที่จะ รังเกียจที่จะหยิบยกเอานโยบายบางอย่างนะที่ครั้งหนึ่งคนภาคอีสานคนภาคเหนือเคยชื่นชมนะฮะมาผนวกเข้ากับ นโยบายของรัฐบาลนะเพื่อกระจายความยุติธรรมโดยเฉพาะยิ่งความยุติธรรมทางเศรษฐกิจการกระจายรายได้ไปสู่คนจนในชนบทนะฮะอย่างที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านนายกรัฐมนตรีนะเคยกล่าวไว้ว่าท่านจะเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่ใช่นายกของเฉพาะคนภาคกลางหรือว่าภาคใต้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการผนวกเอานโยบายซึ่งครั้งหนึ่งคนอีสานเคยชื่นชอบคนภาคเหนือเคยชื่นชอบเข้ามา ประยุกต์เข้ากับนโยบายนะเพื่อกระจาย ทรัพยากรนะไปสู่คนจนคนยากคนจนในชนบทนั้นผมว่าเป็นการเยียวยาในระยะยาว
ค่ะ
นะฮะ